วิ่งมาให้ตีเฉยหรือจะเชื่อ โอ้สปิน โอ้โหเลยไปหน่อยนึง ผมนึกว่าจะโผล่หลังหินพอดีถ้าโผล่หลังหินพอดีตีได้เลย เนี่ยเห็นปะเจอคนเล่นไม่เป็นอันเนี้ยคือถึงกูไม่ใส่ perk เลยอ่ะกูก็ตีนอนหมด ถูกไหม มันเล่นไม่เป็นอ่ะ <laughs> เซอร์มันเล่นไม่เป็นอ่ะ ได้ก็เฮียและเซอร์มันเล่นไม่เป็นในฉัน เซอร์มันเล่นไม่เป็นน่ะ มาเดินมาให้ตีทุกคนก็เรียบร้อย จริงๆเกมเนี้ยถ้าเกิดไม่ได้แบบไม่ได้จะเล่นตีนอนกูก็ตีนอนอยู่ดีนะเพราะว่ามันวิ่งมาให้ตีรัวๆเลยงงเหมือนกัน เธอคงคิดเจอไม่มันเล่นมันวิ่งมาให้ตีนะเมื่อกี้ดูดิแต่ละคน วิ่งมาแบบคนหนึ่งโดนตีปุ๊บมาได้อีกคนหนึ่งวิ่งมาให้ตีแล้วก็วิ่งมาให้ตีวิ่งมาให้ตีเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ตายห่าหมดดิใครจะไปรอดอ่ะ ใช่ปะล่ะ มันวิ่งมาให้ตี มันวิ่งมาให้ตีรัวๆ เขาเล่นเป็นแหละแค่มึงเก่งเกินเดี๋ยว เขาจะเล่นเป็นได้ไงครับคนแรกที่วิ่งมาหาผมอ่ะเขาเห็น killer อยู่ตรงหน้าเขายังวิ่งมาให้ผมตีเลยเชอริวอ่ะ แล้วเขาจะเรียกว่าเขาเล่นเป็นได้เหรอ <laughs> เล่นคือคนเล่นเป็นวิ่งหาผีเหรอ ผมถามหน่อยดิ <laughs> เขาวิ่งมาหาผีเลยเมื่อกี้ ถูกปะเชอริวอาจจะเอาเชอริวคนแรกก็ได้ที่วิ่งอ่ะเขาเห็นผมเขาเห็นผมแท้ๆเขาวิ่งมาให้ผมตีฟรีๆอ่ะ เออ โหโทเทมกูเกิดอย่างโง่เลยสัตว์ มีคนอยู่ ปั้งใหญ่ มีคนปะ สวัสดี คือเขาคิดว่าแรงเป็นอันดับโลกหรือเปล่าไม่เขาก็เข้าใจนะว่ามันเป็นการเล่นเยอะแต่คือเขาเอามาพูดไง คือเขาบอกว่าเขาอันดับหนึ่งเอ้ยเขาบอกว่าเขาอันดับ15เคตีสี่ว่ะ แล้วยังไง แล้วยังไง คุ้มเหรอเนี่ย เจ็บสี่ตั้งแต่ต้นเกม อิ่มๆเลยกู ตีฟรีสปอร์ตไอ้เหี้ยนิ่มเลยเนี่ยนี่กูจบเกมได้เลยนะถ้าเกิดกูเจอหมดอ่ะเดี๋ยวกูปล่อยลูกไปแล้วกูเจอหมดนี่คือ GG เลยนะ เฮ้ยไม่โดน มีคนอยู่ใกล้ๆนะแต่ผมให้มันช่วยไปก่อนแล้วกันครับผมสงสารนะมันดูเหมือนแบบ มันดูเหมือนมันเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ โอ้โห มันคุ้มเหรอวะ ผม เสียดายออนเลยเฮียเจอแบบนี้ มันคุ้มเหรอวะ เนี่ยผมเคยเจอรูปเกมแบบนี้นะเว้ยแล้วจบเกมมันก็ด่ากูเว้ยกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปไหนวะเฮีย มันคานไปไหนวะ ตัว <laughs> คือเป็นตัวอื่นเนี่ยพอเข้าใจนะมาแฟมอะไรอย่างเงี้ยตัวชื่อนี้ไม่ตัวนี้ชื่อนี้ถ้าเกิดเจ็บอยู่คือโอ้โหเหมือนลินเลยเฮียเหมือนแม่งยิ่งกว่าลินอีก ตัวนี้เจ็บนี่คือแบบยิ่งกว่าลินอีกอะ โนไม่ตีมเลยช่วงนี้ เลี้ยงสาวอยู่โนบอก ทำไมไม่มีเสียงร้องอ่ะ บอกโนแบ่งสาวให้ต้าบ้างสิครับ ทำไมมันเล่นแบบนี้อ่ะผมไม่เข้าใจว่ะ คือมันยังไม่ทันได้เล่นเลยอ่ะ งงอ่ะ เฮ้ยเอาว่ะ แทงหลังปะ ไม่มี ดูโซโหเยอะ เริ่มมาถึง เดินเกิดตรงนี้ใช่ไหมเดินวนไปหลังบ้านใหญ่ปุ๊บเดินกลับมาตรงนี้เจ็บ4แล้ว เล่นต้องเล่นตัวไหนถึงทำแบบนี้ได้เนี่ย มันคงใช้ไอ้นี่ไปแล้วไงมันคงใช้เฟืองแดงไปแล้วแล้วมันก็แบบว่ามันอยากให้เครื่องนั้นเสร็จอะมันเลยฝืนอะ เออ